สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะในห้องเรียนคุณครูกล้วย วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายกันในหน่วยของต้นไม้ที่รัก เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะสนุกหรือยัง พร้อมแล้ว งั้นไปลองทายกันเลย
ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย ผลกลมๆสีส้มน่ามอง ดุจแสงทอง เห็นแล้วน่ายล กลีบเล็กกลีบน้อยในผลรสชาติอร่อยล้น หวานเปรี้ยวชื่นใจ เฉลย ต้นส้มนั่นเอง ต้นอะไรเอ่ย มีทั้งเปลือกแดงและเปลือกเขียว เนื้อในสีขาว รับประทานได้โดยไม่ต้องปอกเปลือก มีรสชาติหวาน เฉลย ต้นแอปเปิ้ล
ต้นอะไรเอ่ย มีผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลือง บางชนิดนิยมรับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน เฉลย ต้นมะม่วง ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ เฉลย ต้นมะละกอ ต้นอะไรเอ่ย กลมๆ เมื่อสุกสีแดง มีขนแซมรอบผล รสหวานอร่อยเหลือล้น เด็กทุกคนทานแล้วชอบใจ เฉลย ต้นเงาะค่ะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียวเป็นเครือเป็นหวี
เฉลย ต้นกล้วย ต้นอะไรเอ่ย เด็กๆนุ่งผ้า เมื่อชราเปลือยกาย เฉลย ต้นไผ่ ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ เฉลยต้นมะพร้าว ต้นอะไรเอ่ย ใบหยักหยัก ลูกรักเต็มคอ มะละกอก็ไม่ใช่ เฉลย ต้นตาล ต้นอะไรเอ่ย ลูกเล็กสีเขียว รสชาติเปรี้ยวจี๊ด เฉลย ต้นมะนาวค่ะ